โอเค สวัสดีครับผม วันนี้เรามากรีดยางนะครับ คืนนี้พักเบรกกินกาแฟนะครับ วันนี้ผมเอา กาแฟนะครับ บดกาแฟมาเนี่ยนะครับ แล้วก็มีกากระชงกาแฟนะครับ หรือว่าโมคาพอตนะครับ นี่ครับ ลองดูนะครับ มีน้ำอยู่ข้างในนี่นะครับ ขนาดลองถ่ายที่น้ำนี่ครับ เราเติมน้ำลงไปแล้วนะครับ <coughs> เติมน้ำเสร็จแล้วก็ปิดฝาตัวนี้ <coughs> เดี๋ยวเราจะตักกาแฟใส่ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ตักกาแฟเข้าใส่นะครับ นะครับ ประมาณช้อนครึ่งก็ได้แล้วมั้งครับ อันนี้ประมาณ 2 แก้วได้อยู่นะครับ <coughs> ประมาณ 2 ที่นะ เพราะว่าแบบเข้มข้นนะครับ เป็นกาแฟดำนะครับ นี่เรามาทดลองชงกันดูนะครับ อยู่ในสวนยาง ตอนนี้เวลาประมาณทุ่มครึ่งนะครับ เราพักเบรกกันนะครับ มันไม่มีที่อัดเนาะ เราต้องอัด เราใช้สากครกนะครับ กดนะครับ นี่นะครับ อัดให้มันแน่นนะครับ <coughs> อันนี้เรา <coughs> มีเตาแก๊สนะครับ ใช้แก๊สปิกนิกจะได้ไวนะครับ นี่นะครับ ให้แน่นเสร็จปั๊บ เราก็ปิดฝาด้วยตัวนี้นะครับ นะครับ เราก็จุดไฟนะครับ เดี๋ยวตั้งไฟแก๊สกันนะครับ ใช้ไฟเบานะครับ ค่อยๆ มาครับ ต้องเบาอีกนิดนึงนะครับ วางไปเลยนะครับ นี่นะครับ โอเคครับผม กดสีแดงมันก็ได้ นี่ครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เราได้น้ำกาแฟแล้วนะครับ ไอ้สีเหลืองๆ นี่เขาเรียกว่าครีมม่านะครับ ตัวนี้แหละครับ กาแฟต้องมีครีมม่าอยู่ข้างหน้า นี่เป็นกาแฟสดนะครับ นี่ครับผม สุดยอดครับ หอมแล้วครับ เริ่มได้กลิ่นหอมแล้วนะครับ เป็นกาแฟสดนะครับ แบบเข้มข้น นี่นะครับ ได้แล้วครับผม เราก็เทใส่แก้วเลยนะครับ ปิดฝา ต้องระวังนะ ตัวนี้ร้อนนะครับ นี่เราจะเทใส่แก้วนะครับ เอาลูกตำก็ได้ครับ ได้ก็หันก่อน นะครับ ได้ประมาณ 2 แก้วนะครับ ร้อนๆ ค่อยๆ ใส่ไปนิดนึงก่อนครับ ธรรมชาติสุดๆ นะครับเนี่ย สดๆ เลย เข้มตึ๊บนะครับ ชอบหวานก็เพิ่มน้ำตาล เพิ่มนมเอานะครับ นี่นะครับ ได้แล้วครับ กาแฟ ครับผม โอเคครับผม ขอบคุณครับ